พี่น้องเพิ่นสิลงมากินบักเขียบจ้ะ มีน้อยหน่าสุกด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หมามันกิน
เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฝุ่นคนคัก
เออ นี่จ้ะ มีน้อยหน่ามีหน่วยเพิ่นจะลงมากินบักเขียบจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเพิ่นจ้องบักเขียบ นั่นๆๆพี่น้องนี่ นี่ ไปไสแล้วล่ะ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งลงมาแล้วลงมาแล้วเพิ่นสิกินบักเขียบเลยนี่พี่น้อง
ตกถูก
เออ เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องจ้ะเบิ่ง เพิ่นสิกินบักเขียบเออระวังเลย ไปไสแล้ว พี่น้องจ้ะ ส่องเบิ่งหน้าเราอีก ไปแล้วไปแล้ว ความน่ารักของเพิ่นจ้ะ น่ะ ไปแล้วแล้ว หากินบักเขียบสุกพี่น้องจ้ะ เพิ่นหากินบักเขียบสุกกำลังเหลียวหาหน่วยว่าหน่วยใดสุกพี่น้อง นี่ๆเพิ่นจ้องหน่วยนี้อยู่จ้ะ เหลียวเบิ่งหน้าสาวๆแล้ว ไปแล้ว นี่พี่น้องบักเขียบเพิ่นกินไปแล้วหน่วยหนึ่ง เป็นความน่ารักของเพิ่นพี่น้อง น่ารักบ่พี่น้องจ้ะ อย่ากระโดดเด้อเพิ่นสิกินบักเขียบเพิ่นสิกินบักเขียบพี่น้อง หมู่ว่าเราถ่ายเด้อนี่ หมู่ว่าสาวสายถ่ายรูปเด้อนี่ น่ารักบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เออเพิ่นน่ะเพิ่นเล่นกล้องเด้อพี่น้อง